น้อง
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตก่อน
โอเค
ไม่ได้แล้ว
พี่ฟ้าให้กำลังใจชาลอต
หนึ่งสอง
พี่ฟ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่
ได้ไหมไม่ไหม
โอเค มา
ชาลอตสวยมากมันเรื่องอะไรนะ
โอเคนะ
โอเคไหมไปเลย
ค่ะ วันนี้สองสาว
ชาลอตชาลอต
ควบคู่กันมาเลย
พูดได้ ชาลอตพูดได้ไหม ชาลอต แป๊บนึงลูกกับ พูดก่อน ชาลอตพูดถึงงานได้ อ๋อโอเค อ่ะงั้นก็
อ่ะพี่ฟ้าวันนี้หรือว่า
ชาลอตให้พี่ชาพูดถึงให้พี่ชาพูดถึง
ให้พี่ชาก่อน
ดีกว่า พูดถึง
ในฐานะ
อ๋อค่ะก็วันนี้งานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ตัวใหม่ค่ะก็ดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับแม่ตั๊กแล้วก็ทางครอบครัวของเดดี้เพราะว่าส่วนตัวก็คือติดตามแม่ตั๊กเป็นคนที่สวยแล้วจากสวยคือเก่งแล้วก็ขยันมากก็คือรู้สึกว่าเหมือนเราก็จะได้แบบพอเราอยู่กับคนเก่งๆเราก็อาจจะเก่งไปด้วยอย่างเงี้ยก็ดีใจที่ได้แบบมีโอกาสร่วมงานกันค่ะ
จ้ะ ตัวนี้นะตัวนี้ก็แบบว่าวันนี้คนมาเยอะเลยตื่นเต้นไหมคะต้องมาโชว์ตัวให้เขาดู
ใช่ ก็เป็นครอบครัวเดียวกันดีกว่าเป็นการแบบว่าเปิดตัวลูกสาวในครอบครัวละกันค่ะ
ส่วนตัวเราได้ลองบ้างแล้ว
ลองเรียบร้อยแล้วค่ะ
ลอง ก็แบบว่าเป็น นั่น
ก็ที่หุ่นยังเป๊ะปังอยู่ก็เพราะตัวนี้เลย
ตัวพี่ฟ้าให้กำลังใจน้อง
มาให้กำลังใจค่ะ
เลย ให้พี่ชาวฝากละกัน
ได้ค่ะก็ฝากตัวโปรตีนด้วยนะคะอยากให้ทุกคนได้ลองกันนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทนคุณบริษัทตัวแทนเยอะมากก็สามารถสั่งซื้อกับตัวแทนหรือว่ากับทางบริษัทได้เลยค่ะ
จ้าโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มีเสร็จคู่แล้วเนาะชาระวัง
เกิดคู่ไหมเอาลูกคู่ไม่เอาหรอ
เรียบร้อยแล้วแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลยใช่ไหม
จ้ะโอเคครับพี่
ไปเลย
คุยเรื่องประเด็นเลยเนาะเยอะเลย มาครับพี่พีหนังหลายคนก็เสียดายกับบทบาทตรงนี้อะไรเงี้ยพี่ฟ้าอยากยังไงบ้างตอนที่
จริงๆก็มีการเวิร์กช็อปหลายหลายครั้งแล้วค่ะว่าเราจะไปกันในทิศทางไหนเคมีเข้ากันไหมจริงๆคือมองว่าเคมีมันเข้ากันแต่ว่าบทต่างๆที่ในเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะโหดมากๆจริงๆหลายๆอย่างก็อาจจะมีการคุยกันว่าเรื่องนี้พร้อมเรื่องนี้ไม่พร้อมอะไรเงี้ยส่วนตัวเราก็คือเรา ด้วยตัวละครเรามันไม่ได้มีอะไรต้องแบบปรับมากมายอยู่แล้วจะเป็นเรื่องของ inner มากกว่าอย่างเงี้ยก็ สามารถรอได้เพราะว่าที่เลื่อนไปแล้วก็มองว่า มันจะเป็นช่วงเวลาทุกอย่างมันมีช่วงเวลาความเหมาะสมของมันด้วยแหละถ้ามันยังไม่ถึงช่วงเวลาก็อาจจะยังแบบว่า มีการหนังไม่ได้ยกเลิกค่ะแต่ว่าแค่เลื่อนในการถ่ายทำไปแค่นั้นเองค่ะ
เพราะหลายคนบางทีเข้าใจผิดว่ามันกลายเป็น cancel ไปเลยอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
อ๋อไม่ ค่ะก็คือจริงๆได้มีการพูดคุยว่า อาจจะเป็นสิ้นปีนี้หรือว่าเป็นต้นปีหน้าเราก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าจะสะดวกถ่ายช่วงไหนใช่ค่ะ
เรื่องคิวเรื่องเวลาด้วย
ส่วนตัวพี่ฟ้ามีโอกาสได้คุยกับน้องคีไหมกับเรื่องตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆเข้าใจเขานะเพราะว่าตอนที่เราเวิร์กช็อปด้วยกันเราก็เห็นถึงความพยายามของเขาอะไรเงี้ยเขาก็เป็นคนที่แบบว่าตั้งใจแล้วก็ทุ่มทุนเหมือนกันแต่ว่าเราเข้าใจว่าความพร้อมของคนเรามันหลายอย่าง
อืม
ที่จะต้องแบบ
เออ
ก็เข้าใจก็เป็น
ในส่วนของ character เราฟ้าหนักใจตรงไหนบ้าง
มันโหดมากค่ะ
เพราะของอีกฝ่ายเขาก็หนักเหมือนกันของเรามันต้องเปลี่ยนแปลงอะไรขนาดไหน
หนักหนักหนักค่ะคือจริงๆเรื่องนี้คนอาจจะมองว่าแบบ แอบ spoil นิดนึงคนอาจจะมองว่าเป็นเฮ้ยเป็นการมาจิ้นกันแบบน่ารักน่ารักหนังรักหรือเปล่าแต่คือจริงๆมันไม่ใช่เลยมันเป็นอะไรที่ มันเป็นดราม่าที่ดราม่าแบบโหดมากจริงๆอะไรเงี้ย
แต่ว่าในแง่ของความเตรียมใจคือเตรียมใจไว้แน่นอนว่ามันหนัก
มันหนักใช่ค่ะก็เลยต้องมีการเวิร์กช็อปกันก่อนเป็นเดือนเดือนกว่า
แล้วพอมันเลื่อนมาอย่างนี้แล้วมันกระทบคิวที่เรารับงานไหมว่ามันต้องสลับยังไงบ้าง
ก็จริงๆก็มีค่ะถ้าให้พูดตามความจริงก็มีนิดหน่อยเพราะว่าคิวที่เราเตรียมที่จะไปถ่ายเนี่ยมันก็ประมาณเดือนหนึ่งที่เราเคลียร์กันไว้ก็พอมันค่อนข้างที่จะกระทันหันคิวงานเราที่เราไม่ได้รับไว้ตอนแรกมันก็เลยเหมือนแบบโอเคเราก็มีแบบเสียงานไปบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็โอเคค่ะเข้าใจได้มันไม่ได้มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ที่เราบอกให้เราพักแต่ว่าที่เดือนก็กลับมาหนักเหมือนเดิม
จริงๆมันก็ไม่ได้พักนะเพราะว่าเหมือนแบบโอเคช่วงจังหวะที่เราดิวไว้ตอนแรกว่าเราจะไปถ่ายหนังเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นมาซ้อมโชว์รอบ final ที่จะถึงของน้องๆ Miss Grand Thailand 2023 แทน
อย่างว่าเห็นล่าสุดเราก็กำลังจะเตรียมไปอเมริกา
On tour on tour
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตที่อเมริกาไปกับชาล็อตค่ะ
มันทำให้เราคาบเกี่ยวกับงานที่จะต้องไปเดินเมืองคาน มันเสียดายไหมตรงรู้สึก
เสียดายค่ะแต่ว่าด้วยความที่พอเขาดิวมาตอนหลังเราก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธ งานที่เราวางแผนไว้หมดแล้วได้อย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเมืองคาน spoil ได้ไหมว่าถ้าเกิดต้องไปประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ายังไงดี
ในฐานะอะไรไป
อันนี้ก็ต้องให้ทาง
เออพูดดีกว่า
ใช่
เพราะว่าพี่ณวัฒน์บอกว่าตัดสินใจวินาทีสุดท้ายว่าไม่ทันแน่นอนสำหรับเราเสียใจ
จริงๆหนูก็เพิ่งมารู้พร้อมวันนั้นแหละ
เออ
เอาวันที่
ใช่
เซอร์ไพรส์เราเหรอ
พี่ณวัฒน์พูดนะ
ใช่งานหลายอย่างคือจะรู้แบบกระชั้นชิดแบบ
real time
ค่ะ
เออเรียกว่าเป็นประสบการณ์เรียกว่าอะไรอะชวนงานโกอินเตอร์อีกงานหนึ่งเลยเนาะ
ค่ะ
เออ
แล้วอเมริกาเราเตรียมตัวยังไงบ้างที่มันต้องโชว์ไปถึงปุ๊บก็เครื่องลงก็โชว์คืนนั้นเลย
จริงๆเราอะมีความเป็นศิลปินอยู่แล้วค่ะในเรื่องของการร้องเพลงคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องห่วงอยู่แล้วอาจจะเป็นเรื่องของเล็กน้อยเรื่องของการสื่อสารภาษาอะไรเงี้ยมากกว่า
และในส่วนของตัวโชว์เราเตรียมไว้แค่ไหน
จริงๆก็เตรียมพร้อมแล้วค่ะอาจจะเป็นเรื่องหนูกับน้องเรา ร้องเพลงด้วยกันบ่อยขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันบ่อยความตื่นเต้นก็อาจจะไม่แทบจะไม่ได้มีอยู่แล้วเรื่องโชว์ต่างๆก็คงจะเป็น feel ที่เราแบบปล่อยจอยสนุกสนุกมากกว่า
อย่างเมื่อวานในเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นกรรมการในห้องดำหลายคนก็ชื่นชม
ในห้อง
feedback ว่าพี่ฟ้าแบบ
ทำการบ้านมาดี
จริงจัง
ทำไมรู้ข้อมูล77 คนครบหมดเลย
ทุกคน
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือจริงๆเราก็ดูตลอดอะไรเงี้ยหลายๆคนก็ อาจจะด้วย บอสเขาฝากความหวังมาให้เราช่วยดูช่วยสแกนหน่อยนะว่าเรา หนึ่งเขาก็ไว้ใจเราเรื่องของโซเชียลเรื่องของการทำงานต่างๆว่าเด็กคนนี้สามารถทำงานกับเราได้ไหมเป็นยังไงบ้างในโซเชียลกระแสเป็นยังไงเราก็จะคอยดูตลอดว่าคนไหนมีกระแสไปที่ทางไหนคนไหนต้องปรับอะไรคนนี้มีแววเรื่องอะไรเงี้ยเราก็ดูคอยดูตลอดค่ะ
นั่งตรงนั้นมันรู้สึกยังไงแบบว่า
กดดันไหม
กดดันหรือว่าเคยเห็นเราก็เคยไปปีที่แล้วเคยนั่งฝั่งตรงข้าม
รู้
หนูว่าไม่กดดันแต่ว่าเห็นใจน้องๆมากกว่าว่าพอเราอยู่ในจุดที่ไม่นึกถึงตัวเองตอนปีที่แล้วเราคงไม่ได้อยากเจอคำถามที่มัน โหดอะไรมากมายแต่คือจริงๆเราพยายามจะให้น้องๆดึงศักยภาพออกมาบางคนไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะตื่นบางคนยังตื่นเต้นอยู่อย่างเงี้ยก็พยายามจะให้น้องๆแบบผ่อนคลายแล้วก็ให้คำแนะนำที่ตรงจุดแล้วก็กระชับเวลามากที่สุดเลย
อย่างเคสที่เคยมีประเด็นด้วยกันอย่างน้องมีนาอย่างเงี้ยหลายคนก็ชื่นชมช็อตนั้นว่าพี่ฟ้าแนะนำดีมากๆจังหวะนั้นเรารู้สึกว่าแบบรู้สึกแบบว่าถูกจับตาอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเราได้เคลียร์ใจ กับน้องตรงหน้าไอ้ตรงหน้าเลย
อ๋อคิดไว้อยู่แล้วใช่เพราะว่าแฟนคลับน้องเขาก็ค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวหนูก็มองว่าจริงๆมันไม่ได้มีอะไรหรอกมันอาจจะมีการที่เหมือนแบบบางคน สื่อไปอีกแบบแล้วมันก็ตีความกันไปแบบมากมายหลากหลายความคิดอะไรเงี้ยแต่พอได้พูดคุยถึงได้บอกว่าเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยมันต้องคุยกันต่อหน้าต้องเคลียร์กันต่อหน้ามันถึงจะแบบชัดเจนอะไรเงี้ย
จังหวะที่น้องพี่ฟ้าพูดน้องก็มีน้ำตาไหลด้วยจังหวะนั้นรู้สึกว่ายังไง
จริงๆเห็นว่าเขาจะร้องไห้ตั้งแต่ที่แบบบอสพูดแล้วอะไรเงี้ยเขาเห็นว่าเขาก็พยายามจะข่มไว้อยู่ซึ่งเราก็ถ้าร้องได้คืออยากให้ร้องออกมาเลยมันจะได้ รู้ว่า บางทีการที่เราแข็งมากๆมันอาจจะทำให้เราดูเป็นเด็กที่แข็งแล้วก็ดูแบบดูพอมันมีผู้ใหญ่นั่งอยู่ด้วยก็เลยอยากให้ ถ้าเราเซนซิทีฟเราอยากร้องมันก็ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอหรอกก็คือร้องออกมาได้อะไรเงี้ย
หลังจากนี้ก็รอดูพัฒนาการน้อง
แต่ว่าตั้งแต่เท่าที่ดูก็คือวันรุ่งขึ้นน้องเขาก็ดูสดใสขึ้นเลยเหมือนได้ปลดล็อก
ในคลิปที่น้องอธิบายเราก็รู้สึกว่าเคลียร์ใจกับคำตอบของน้องเข้าใจกับสิ่งที่น้องสื่อสารตอนแรกว่าความหมายมันต่างกันใช่ไหมอะไรเงี้ย
คือจริงๆหนูก็พอจะมองน้องออกค่ะว่าเขาจริงๆเขาเป็นคนแบบไหนอะไรเงี้ยอาจจะเป็นคนที่อย่างที่บอกว่า character เขาการพูดนี่แหละคือมันต้องปรับจริงๆนะอาจจะไม่ได้มีอะไรหรอก แต่แค่การพูดไม่เป็นใช้คำพูดแบบไม่เก่งอะไรเงี้ยซึ่งเราก็
แต่อย่าง
ทีนี้ได้ผมที่สาม
อีกคนหนึ่งที่เราที่วันนั้นออกมาไลฟ์แล้วรู้สึกว่า
คน อีกคนหนึ่งเรื่อง
เพราะว่าอิงฟ้าพูดรู้สึกว่าเสียความรู้สึก เราตรงนี้มันยังไงกับกระทบกับจิตใจเรายังไงบ้าง
ไม่
คือจริงๆหนูว่าเขาไม่ได้มีอะไรกันหรอกตอนช่วงที่เราประกวดเราก็ไม่ ได้มีอะไรแต่ว่าไม่ได้สนิทกันไม่ได้มีโอกาสได้เล่นได้คุยกันเท่าไหร่อย่างเงี้ยแต่คือหลังจากจบการประกวดไปก็คือแยกย้ายกันทำงานเขาก็ไปสายของเขาเราก็มาสายของเรา ก็มันจริงๆมันมีกระทบกระทั่งจิตใจเรามาบ้างเล็กน้อยแบบแต่จะมาจากการคำพูดของคนอื่นมาเล่าให้เราฟังว่าเอ้ยมีการพูดถึงเรานะในลักษณะนี้ในลักษณะนี้อะไรแต่เราก็รู้สึกว่าไม่จริงหรอกบางทีอาจจะคิดกันไปเองหรือว่า คงไม่ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็มีโอกาสได้เจอเขาเมื่อไม่นานมานี้อะไรเงี้ยก็แบบเดินมาหาเราก็บอกขอโทษนะที่หนูเคยพูดถึงแม่ไม่ดีเคยพูดไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็นึกสะกิดในใจว่าเอา เคยพูดไม่ดีหรออะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้อะไรก็รู้สึกว่า
ไม่ใช่เคสนี้นะลูกเคส
ไม่ใช่เคสแรกเคสก่อนหน้านี้ที่จะมาถึงเคสนี้
ใช่ซึ่งเราก็เลยอ๋อ แต่ก็โอเคถ้าสมมติว่าเคยพูดไม่ดีจริงๆแต่อย่างน้อยคือเขากล้าที่จะแบบเดินมาขอโทษเราเราก็โอเคอะไรเงี้ยแล้วมันก็ไม่นานก็คือมาเกิดเหตุการณ์ในไลฟ์สดขึ้นซึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยการที่ เราเป็นคนในองค์กรแล้วเราแนะนำน้องอ่ะเรารู้สึกว่าการให้กำลังใจหรือการพูดคุยเล่นอาจจะดูในเรื่องของความเหมาะสมจริงๆเราไม่ได้ถือหรอกแต่เราแค่อยากให้ดูเวลาแล้วก็ เราเห็นว่าเด็กคนนี้หมายถึงตัวมีนาเนี่ยเขาสามารถไปได้ไกลมากกว่านี้แล้วเขากำลังอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ เราอยากให้เขาแบบปรับให้ถูกจุดเหมือนถ้าเราไปเพิ่มความมั่นใจให้น้องในทางที่ผิดเราไม่อยากให้เดิน ตามรอยไป คิดว่าเขาแบบไปได้ไกลกว่านี้แค่นั้นเองเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเสียความรู้สึกกับมันไม่ใช่แค่เกิดเรื่องนี้แล้วเราก็บุ้งขึ้นมาคือมันมี story ของมันเลย
อย่างนี้อิงฟ้ารู้สึกว่าเขายังติดใจกับเราอยู่ไหมกับบุคคลที่สามคนนั้นน่ะเขาเอาคำพูดเรามาพูดแล้วก็มาแปลงอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็ไม่รู้ว่าติดใจไหมแต่เขาก็ไม่ได้ขอโทษหนูไม่ได้ขออะไรก็หลังจากเกิดเรื่องคือก็ หายไปเลยก็ไม่ได้มีการทักมาหรือว่าอะไร
แต่เขา unfollow เราด้วยนะ
อะไรนะคะ
เขา un Twitter unfollow ใน Twitter เราด้วย
เหมือนไม่ได้ติดตามกันแล้ว
ใช่ ใน Twitter คือบล็อกค่ะ
เราบล็อก
เขาบล็อก
เอาบอกเรา
เขาบล็อก อันนี้คนเลยมองเหมือนว่ามันไม่เกาเหลาไปแล้วถ้าใช้ภาษาข่าวอะไรอย่างเงี้ย
นั่นน่ะ
สำหรับหนูก็ไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดแล้วแต่ก็แค่ต่างคนต่างอยู่คุณก็ทำงานของคุณไปแล้วเราก็ทำงานของเราต่างคนต่างเคารพซึ่งกันและกันแค่นั้นเอง
จากผลกระทบด้วยความที่ต่างคนต่างมีแฟนคลับเยอะทั้งคู่อะไรเงี้ยมันก็มีการโจมตีของโซเชียลที่ฟ้าซีเรียสกับตรงนี้ไหม
อ๋อไม่ค่ะเราก็เชื่อว่า มันก็แล้วแต่แฟนคลับเขาอาจจะรักที่เขาเป็นเขาแฟนคลับเราก็รักที่เราเป็นเราเราก็เคารพซึ่ง ความคิดของแต่ละคนก็ว่ากันไป
อย่างวันนั้นอิงฟ้าที่เข้าห้อง71คนอ่ะเรามองไม่เห็นว่าคนไหนจะเป็นร่างสองของเรา เพราะว่าดูหลายคนรู้สึกว่ามันต้องมีอิงฟ้าแต่ว่าคนก็มองไม่ออกว่าคนไหนจะเป็นร่างสองเราดูมีแววมั้ย
เจอ
มีค่ะมีแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบเรา อาจจะเป็นอีกสายหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมีความน่าสนใจมีความแปลกใหม่ที่เราว่าเราก็อาจจะแปลกไปในอีกระดับหนึ่งเขาก็แปลกไปอีกทางหนึ่งซึ่ง
สรุปเห็นคนมงแล้วว่างั้นเถอะ
มีในใจติ๊กไว้
มีแต่ว่าไม่ใช่คนเดียวค่ะ
อ๋อ
ก็ต้องใช้ให้เขาใช้เวลาที่เหลือในการพิสูจน์เอง
อีกข่าวหนึ่งข่าวที่วันนั้นพี่ณวัฒน์ถามไปแล้วเรื่องที่มีคนมาบอกเราว่ารับงานทางโครงการข้าวนี้เราซีเรียสกับตรงนี้ยังไงบ้างมีผลกระทบยังไงบ้าง
สุดท้าย
หนูว่าไม่มีเลยว่าหนูรู้สึกว่ามันไร้สาระมากอะไรเงี้ยแล้วก็ทางตัวเพจที่ทำคือมันเป็นเพจอะไรเหมือนหนูใช้คำว่าแบบเพจขยะดีกว่าเรารู้สึกว่ามัน ถ้าคนเชื่อก็คือก็แล้วแต่วิจารณญาณไปจริงๆหนูไม่จำเป็นต้องออกมาพูดก็ได้เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เราอะ
จริงๆได้คุยกับพี่ณวัฒน์ไหมว่าเพราะว่ามันก็ดู discredit เรา
ยังไม่ได้คุยอะแต่หนูเชื่อว่าเขารู้อยู่แล้วแหละจริงๆอาจจะเป็นอิงฟ้าอื่นก็ได้ไม่ใช่อิงฟ้านี้ก็ได้ในการที่เขาแบบ
เป็นเฟื่องฟ้าไหนก็ไม่รู้
อิงฟ้าอื่น
ขอบคุณขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
เราถ่ายรูปกันค่ะ
สวัสดีครับ
รายงานอยู่เนี่ย
อิงฟ้า อิงฟ้า
ฝั่งนี้ก่อน
อิงฟ้าหันมาหาอปอหน่อย
ฟ้าขอฟ้าขอหน่อย
ฟ้าหันมาหาอปอหน่อย
ฟ้าสายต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 า
ฟ้าขอฟ้า
อิงฟ้ามองก็อปออีกรอบนึง
ยืนโพสสวยกันยืนโพสสวยกันโพสสวยเออเออเออ
อันนี้หน่อยอันนี้หน่อย
ฟ้าไม่ได้
ฟ้าที่สองสาม
แล้วนะพี่ตีพี่ตี